ใช่
นี่เราจะมาซื้อของนะครับ
นี่
แล้วนี่ซื้อของของร้านซื้อ
มันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลก
และอันนี้คือมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ
ใช่
ดูมาแล้ว
กินของเผ็ดไปเลยฮ่าฮ่าโอเควันนี้จะเห็นที่ว่าเห็นเพื่อนๆกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกแต่ตอนนี้เผ็ดที่อาคารเรียนนะส่วนมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกเนี่ยจะกินที่ศาลาลองชิมไปดูตอนนี้แกะเรียบร้อยแล้วมาชิมกันนี่ครับดูของดำๆอันนี้ฝั่งนี้คือมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกอ๋อทำคลิปคือกินมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกดูเหมือนกับว่าชิปชาเลนจ์ลองชิมดู
เป็นดูอะไรอะเป็น
เฮ้ยถ่ายลงยูทูบ เห็นไหมเฟนฮะ
ไม่เผ็ด
เฮ้ยเหี้ยน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย
No reaction.
ใจเป็นนี่แหละเป็นเยี่ยมมากเลยอร่อยไหม
อร่อยไม่เผ็ด
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
เฮ้ย